สนับสนุนโดย บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
กลับมาต่อกับ Business Talk ในช่วงสุดท้ายเรากำลังพูดถึงการหาเสียง Marketing Campaign ต่างๆ ของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ สาม มีนาคมครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายแล้ว อาจารย์กฤตินเออนี่ครับเมื่อกี้เราพูดถึงความอย่างเช่นว่าทางฝากฝั่งของคนที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพมหานคร และสำหรับอาจารย์ล่ะครับ มองว่ายังไงบ้าง อาจารย์ต้องการอะไรบ้างครับ
ถ้าเรื่องนี้ขอตอบเป็นสองระดับค่ะระดับแรกถ้ามองจากส่วนตัว
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเดิมไม่ได้เป็นคนกรุงเทพเป็นคนกาญจนบุรีจนกระทั่งพอมาทำงานในกรุงเทพก็ถึงได้กลายเป็นคนกรุงเทพเพราะนั้นก็จะเห็นมุมที่ไม่เหมือนกันระหว่างคนต่างจังหวัดกับคนในกรุงเทพ
ครับ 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 ครับ
คนในกรุงเทพเนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิต เอาง่ายๆเลยตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เราเดินทางไปกว่าจะถึงที่เรียนและที่ทำงานเนี่ยสภาพชีวิตมันเป็นยังไง ข้าวปลาอาหารที่เราหากินเนี่ยมันเพียงพอไหมอยู่ในสนนราคาที่มันเหมาะสมหรือเปล่า
ครับ
ไปจนกระทั่งการเลี้ยงดูลูกการศึกษาของคนรอบข้าง โอกาสในการทำงานและอื่นๆเนี่ยเพราะปัญหาที่ถูกสะท้อนโดยคนกรุงเทพมันมักจะมีความเกี่ยวพันกับสภาพชีวิตเหมือนคุณปรเมศพูดถึงเรื่องผังชีวิตเนี่ยอันนี้ใช่เลยคือคนกรุงเทพก็จะมองประเด็นเหล่านี้มีความชัดเจนขณะที่คนต่างจังหวัดเนี่ยเจ้าประเด็นเรื่องของการเดินทางอาหารทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ ครับ ครับ
เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็อาจจะว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาในชุมชนโครงสร้างถนนไฟฟ้าสาธารณูปโภคโรงพยาบาลแล้วก็อื่นๆอีก layer หนึ่งที่อยากจะพูดถึงเนี่ยเป็นเสียงที่สะท้อนจากคนกรุงเทพจริงๆอันนี้เกิดจากข้อมูลในการทำงานวิจัยคนไทยมอนิเตอร์ซึ่งเราเก็บข้อมูลกัน หนึ่งแสน ชุดใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ
ครับ
โดยมูลนิธิคนไทยข้อมูลคนไทยมอนิเตอร์เจาะลงไปที่กรุงเทพนะคะพบห้าปัญหาหลักที่คนกรุงเทพบอกว่าเป็นปัญหาที่สำคัญปัญหาที่หนึ่งที่มีความรุนแรงมากที่สุดก็คือปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาที่สองเป็นปัญหาเรื่องการแตกแยกของคน ปัญหาที่สามคือการชุมนุมปัญหาที่สี่ว่าด้วยเรื่องของค่าครองชีพแล้วก็ปัญหาที่ห้าว่าด้วยเรื่องของปัญหาครอบครัว
เอาแสดงว่าจราจรไม่ได้ขึ้นมาอยู่ต้นๆครับ
เนี่ยน่าสนใจว่าทั้งห้าปัญหาที่เขาบอกว่ารุนแรงเนี้ยเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคนทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นการเข้าไปทำความเข้าใจแล้วก็จัดการกับปัญหานี้การสื่อสารที่ว่าด้วยเรื่องของสาธารณูปโภคถนนหนทางอุโมงค์จราจรเนี่ยท้ายที่สุดต้องกลับมาตอบอย่างที่คุณประเมศบอกว่าทำขึ้นมาแล้วแล้วมันตอบอะไรในชีวิตเขาเพราะว่าเมื่อถามเขาว่าสิ่งที่กระทบในชีวิตเขามันว่าด้วยเรื่องของคนค่ะ
มากกว่าเขาอาจจะทำแล้วตอบสนองอะไรของเขามากกว่าหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะครับแค่ถามเฉยๆแล้วเท่าที่ผ่านมาทั้ง สี่ห้า คนเนี่ยที่ Marketing ผมขอใช้ใช้ใช้ขออนุญาตใช้คำว่า Marketing แล้วกันที่ผ่านมาทั้งอาจารย์และคุณปรเมศมองว่าอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ทั้งการลงภาคพื้นที่สนามการใช้หน้าตาท่าทางอากัปกิริยาบางคนแล้วก็จะเห็นภาพโบกมือ bye bye มาแต่ไกลบางคนก็จะเห็นภาพฉีกยิ้มมาแต่ไกลบางคนก็จะเข้าไปเจาะถึงโซเชียลมีเดียด้วยขอเริ่มจากอาจารย์ก่อนแล้วกัน
ค่ะ คือถ้าจะมองเป็นสองส่วนคือคอนเทนต์กับ
ครับ
Presentation
ครับ
เนื้อหาที่มีกับวิธีการในการถ่ายทอดเนี่ยจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันเราให้ความสำคัญใส่ใจกับ Presentation สูงมากเพราะนั้น
ครับ
วิธีการในการถ่ายทอดหน้าตาออกมา หรือแม้แต่การเดิน การทำสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย บางทีมันเข้ามาบดบังตัวคอนเทนต์นะคะทำให้คนที่พยายามจะทำความเข้าใจว่าตกลงคนคนนี้เขาจะนำสิ่งใดมาให้เนี่ย ถูกเจ้า Presentation เนี่ยมากลบ บิดเบือนไปซะหมด
อืม
ก็อยากจะเห็นมากขึ้นว่าแล้วตกลงในท่ามกลางสีสันทั้งหลายเนี่ยเนื้อหาหลักๆมันคืออะไร แล้วก็ในทุกๆรายการที่ได้มีการถ่ายทอดมีการสัมภาษณ์เนี่ยก็อยากจะให้เจาะลงไปตรงนั้นด้วยเหมือนกัน
ครับ เจาะลงไปใน
ในเรื่องของคอนเทนต์ในเรื่องของเนื้อหา
เรื่อง ของคอนเทนต์
ซึ่งในแง่ของคอนเทนต์ถ้าจะมองในทางการตลาดเนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าเขาเหมือนที่คุณฟิลถามก็คือเขามองความต้องการของคนกรุงเทพว่าอะไร
ครับ
แล้วเขาคิดว่าเขามีสิ่งไหนที่ไปตอบความต้องการของคนกรุงเทพ
อืมคุณปรเมศเหรอครับ
ก็ก็เห็นด้วยกับอาจารย์กฤตนีว่า
ครับ
ตัวหีบห่อหรือตัวโฆษณาบางทีมันทำให้เรา เราเราหลุดไปจากภาพจริงของผู้สมัครหรือเปล่าของสินค้าเหมือนเราไปซื้อของอย่างหนึ่งห่อไม่สวยเลยทำไมแบบทานแล้วอร่อยจังเลยแต่บางอย่างเนี่ยห่อสวยมากเลยแต่แบบ
ครับ
เราก็ไม่ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับที่พอเราไปดูในในสื่อเราก็จะมีคำถามผมก็จะมีคำถามแล้วว่าคนที่กำลังแจกปฏิทินยกมือไหว้คล้องพวงมาลัยขับรถเมล์เกาะรถขยะอยู่เนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วท่านเป็นคนยังไงเหรอท่านท่านจะเสนออะไรให้เราแต่ว่าพื้นที่ข่าวมันเป็นอย่างนั้นมันออกไปผมก็เลยไม่ทราบว่ามันมันจริงอย่างที่เราเห็นใน
ครับ ครับ
ค่ะ
ภาพนั้นหรือว่ามันลวงตาอย่างอย่างอย่างอื่นอยู่ครับ
อืม
เนี่ยแหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญครับ
แล้วในแง่ของโซเชียลมีเดียล่ะครับ
ในแง่โซเชียลมีเดียมันเป็นช่องทางช่องทางหนึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ต้องมาน่าจับตามองกันเพราะว่าตอนที่ท่านโอบามา
ครับ
ครั้งนี้ที่เลือกตั้งเขาบอกว่าโซเชียลมีเดียสำคัญมากบางคนคิดว่ามันใช้แค่สื่อสารออกไปแต่จริงๆแล้วโอบามาคราวที่แล้วที่เขาชนะได้เนี่ยเขาเก็บข้อมูลของผู้สมัครคือลงรายละเอียดย่อยๆของแต่ความต้องการแต่ละกลุ่มอย่างชัดเจนแล้วเขานำเสนอข้อความซึ่งเป็นร้อยๆชุดข้อความออกไปยังกลุ่มความต้องการที่แตกต่างกันลงไปคือเขาจะมีที่ที่เป็น
ครับ
The Cave ที่เป็น เป็นถ้ำไม่ใช่ไม่เชิงถ้ำนะเป็นแค่ห้องให้อาสาสมัครเนี่ยเข้ามา
เหมือนทำแบทแมนอย่างนั้น
เขาเข้ามาอบรมกันแล้วก็มามาช่วยที่ไปสื่อสารกับกลุ่มต่างๆที่เขาเขาเขา
ครับ ครับ
sub segment ลงไปมากมายขนาดนั้นเนี่ยจนกระทั่งเป็น case study ออกไปในเว็บต่างๆ มากมายว่าเนี่ยมันน่าสนใจนะ
ครับ
ทีนี้เราก็มานั่งจับตามองว่าครั้งนี้เมืองไทยประชากร Facebook สิบสี่ ล้าน สิบหก ล้านนะฮะอาจจะมี Account ซ้ำเล่นเกมเยอะหน่อย จริงๆแล้วมีผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งอยู่ในนั้นก็ไม่น้อย
ครับ
นะครับเพราะว่าเขา Facebook นี่ไม่ได้เล่นแต่คอมพิวเตอร์นะฮะเล่นด้วยมือถือก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะมีมี น้ำหนักพอที่จะทำให้ ตัดสินแพ้ชนะกันได้เลยหรือไม่ต้องต้องจับตาครั้งนี้เพราะว่าคราวที่แล้วไม่ใช่
ครับ และเท่าที่ผ่านมาเท่าที่ผ่านมาผู้ผู้สมัครเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ก่อนก่อน <laughs> ในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเขาเนี่ยในโซเชียลมีเดียของเขาเนี่ยตั้งแต่ก่อนการลงสมัครจนถึงปัจจุบันเนี่ย มีมีเห็นชัดเจนมากน้อยขนาดไหน
คือคือความ active เนี่ยก็จะขึ้นมาอย่างมากในช่วงนี้ผู้สมัครผู้สมัครบางท่านเป็นเพิ่งสมัครใหม่เลยแล้วก็มาอย่าง
ครับ ครับ
active เลยนะฮะ
ครับ
ที่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือหลังจากเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยท่านจะยัง active แบบนี้ไหมเช่นผมได้เป็นผู้ว่าแล้วนะผมก็ยังคงสม่ำเสมอที่จะรายงานให้ให้ให้ทราบว่าคราวนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงต่อผู้ที่มาลงคะแนนเสียง
ครับ
หรือไม่เป็นไรละผมไม่ได้เป็นผู้ว่าครั้งนี้อีกสี่ปีผมจะลงใหม่ผมจะขอลงไปเก็บข้อมูลทำงานยังคงเกาะติดกับเรื่องนี้และรายงานอยู่เพื่อที่ว่าสี่ปีหน้าจะได้บอกได้ว่าเนี่ยเรามีความรู้เยอะแล้วเราพร้อมกว่าสี่ปีที่แล้วนี่นี่ตรงนี้ที่น่า
ทำทำทำเป็นฝ่ายค้านเลยทำตัวเป็น
น่าจับตามองคือผมว่าอย่าไปเสียเวลาค้าน
ครับไม่ใช่หมายความว่าในช่วงสี่ปีต่อจากนี้ก็จะคอยเก็บปัญหา
เพราะว่าเพราะว่า ผมคือผมคิดว่าอย่างนี้หมายว่าใช่ฮะคือเราเราก็เรียนรู้ไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วก็
ครับ
พร้อมที่จะเสนอตัวได้มากดีกว่านี้ขอแก้มือไหมหรือบอกไม่เอาแล้วจะจะไม่ลงแล้วก็อีกเรื่องแต่ว่าถ้าถ้าไปนั่งค้านอีกฝั่งหนึ่งผมเกรงว่าประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์แล้วท่านก็ไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่ท่านทำด้วยเพราะว่าท่านเสียเวลาที่ท่านจะไปเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆครับ
ครับ ครับ ครับอาจารย์ละครับ
ค่ะก็อย่างที่คุณปรเมศบอกคือมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้อะค่ะสิ่งที่ทำให้โซเชียลมีเดียต่างจากสื่อ
ครับ
traditional ประเภทอื่นๆ
ครับ
ก็คือเราสามารถที่จะเห็นว่าเมื่อส่งสารออกไปแล้วคนเขาคิดเห็น หรือว่าเขามีแนวทางการมองต่อเรื่องดังกล่าวอย่างไรเนี่ยดังนั้นเป็นโอกาสที่ผู้สมัครเองเนี่ยจะใช้ในการเข้าไปเก็บข้อมูลว่าแล้วตอนนี้คนเขามองอะไร แล้วก็เป็นโอกาสที่จะสามารถเข้าไปจัดการกับแนวคิดเหล่านั้นได้แบบทันท่วงทีแล้วดู feedback กันเลยว่าเมื่อส่งสารไปแล้วเขาตอบโต้กลับมาไง แล้วเราส่งออกไปแล้วเขามีวิธีการแตกยอดความคิดออกไปยังไงนะคะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งก็จะนำต่อไปสู่เรื่องของการทำ data mining ถ้าในทางการตลาดก็คือว่าเมื่อเรามีลูกค้าเข้ามาแล้ว มีคนเข้ามาให้ความสนใจพูดถึงเราแล้ว แล้วเราเก็บข้อมูลเหล่านี้เพื่อมาใช้ประโยชน์ในการสื่อสารครั้งหน้ายังไงจะได้สื่อให้ตรงใจได้
ครับ อยากให้ทั้งสองท่านให้คะแนน ว่าใครปัจจุบันเนี่ยทำแคมเปญ <coughs> ได้ดีที่สุดไม่อ้างอิงนโยบายไม่อ้างอิงพรรคไม่อ้างอิงหมายเลขสวยไม่สวยอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นการเปิดตัวเขาจนถึงปัจจุบัน อยากจะให้ลองให้คะแนนดู
อืม ถ้านโยบายที่ผมผมอ่านนโยบายของผู้สมัครทุกท่านทั้งหมดนะฮะถ้าเฉพาะนโยบายผมชอบของคุณชัยสุขุมพันธ์ครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมคิดว่าอาจจะเพราะประสบการณ์ที่ท่านทำงานมาตลอดสี่ปีเนี่ยท่านก็จะเข้าใจแล้วก็เขียนออกมาได้ชัดเจนมากขึ้น
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าถามว่าใคร present ออกมาได้ดีที่สุดผมให้คะแนนท่านพงศพัฒน์ครับ
ครับ ครับ
เข้าใจว่าทีมงานการตลาดหรืออะไรต่างๆเนี่ยดูจะมีความพร้อมและความเป็นมืออาชีพมาก
ครับ
นะครับท่านท่านสุขุมพันธ์คงต้องไปเสริมตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็ของคุณสุหฤทธิ์เนี่ยก็มีสีสันโดยตัวคุณสุหฤทธิ์แต่ก็อาจจะมีคำถามต่อว่าท่านมีคุณสุหฤทธิ์มีทีมงานอื่นไหมถ้าเกิดว่าสมมติว่าได้ขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
คุณสุหฤทธิ์เตรียมทีมทันไหมถึงตรงนั้นนะครับก็ก็ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ อาจารย์นะครับ
ถ้าในแง่เนื้อหาก็ชอบความชัดเจนของคุณชายเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าการขยายความต่อในเรื่องเจ็ดมหานครแห่งความสุขแห่งการเรียนรู้และอื่นๆเนี่ยมันชี้ให้เห็นถึงความเข้าใจในประเด็นปัญหา แล้วก็ความตั้งใจที่เขาจะเข้าไปจัดการกับปัญหาเพื่อให้ครบทุกด้าน
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการต่อยอดจากองค์ความรู้และประสบการณ์เดิมได้อย่างดีค่ะ
ครับ
แต่ว่าในด้านของวิธีการนำเสนอหรือ presentation เนี่ยโดยส่วนตัวชอบของคุณสุหฤทธิ์
อืม
เพราะว่าอย่างที่เรียนก็คือว่าทุกอย่างมันถูกผูกกันอยู่ในแพ็กเกจที่ชัดเจนแล้วมันยังมีแก๊กที่เป็นความสดใหม่
ครับ
อย่างเช่นคุณสุริศพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมกับการทำทางเท้าให้น่าเดิน
อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยคุณสุริศก็บอกว่าจะไม่ใช้ป้ายในการหาเสียง
อืม
ซึ่งอันนี้มันก็เข้าไปตอบ message นี้ว่า ถ้าไม่ถ้าอยากให้ทางเท้ามีที่เดินเนี่ยก็ไม่ควรจะเอาป้ายไปตั้ง
อืม
หรือบอกว่าใช้วิธีการเดินออกไปหนึ่งล้านก้าวเพื่อจะไปพบปะกับคนเนี่ยอันนี้ก็กลับมาตอบโจทย์เรื่องของความพยายามที่จะไปเข้าถึง ขณะเดียวกันระหว่างทางเขาก็ออกความคิดว่าพอเดินไปแล้วเขาเจอสิ่งที่ควรแก้ไขก็จะเอาป้ายไปปะไว้แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เก็บกลับมา
ครับ
อันนี้คือเบ็ดเสร็จในตัวว่าเออไปแล้วไปดูข้อมูลไปเก็บแล้วก็ไม่ทิ้งขยะเอาไว้ในที่นั้นด้วย มันก็เลยกลับมาตอบเรื่องของความกรีนความใหม่
ความ create แล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะตรงในคอนเซปต์ของ Marketing มากที่สุด อาจจะเป็นจากสายงานที่เขามาเป็นผู้บริหารผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ได้ครับ วันนี้ต้อง เสียดายมากเวลาเรามีจำกัดแค่เพียงแค่นี้นะครับ เราต้องขอขอบคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกฤตินีณัฐวุฒิสิทธิ์นะครับขอบคุณครับ แล้วก็คุณปรเมศวร์ มินทรีขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับถ้าเกิดนับจากวันนี้เรียกได้ว่าเหลือเวลาแค่ สามสิบ กว่าวันเท่านั้นเองก่อนที่จะถึงวันตัดสินครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะขึ้นมาเป็นคนกลุ่มบังเหียนชะตาของเมืองหลวงกรุงเทพมหานครคนต่อไปและนี่คือทั้งหมดของ Business Talk ประจำค่ำคืนนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มเป็นต้นไปที่นี่ทีเดียวครับกรุงเทพธุรกิจทีวีทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทยครับ